เที่ยวไทยกับไกด์ชาวบ้าน ไกด์ชาวบ้านวันนี้อยู่กันที่วัดท่าลาดอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเราพาท่านไปเที่ยวชมวิถีชีวิตการพึ่งตนเองของชาวบ้านที่นี่เป็นแหล่งความรู้เกี่ยวกับการรักษาดูแลสุขภาพของตนเองไปพบกับไกด์ของเราแม่พรหมาศรีมันตะ
ที่ ลูกเต่ามาเที่ยวนี่ก็ศูนย์สุขภาพและพัฒนาวัตถุดิบ สมุนไพรชุมชนวัดท่าลาดค่ะ ก็มีหลายอย่างให้ชมค่ะคือ สวนสมุนไพรหน่อยๆนี่ก็มีตัวยาหลายอย่างค่ะ ที่ชมได้เบิ่งได้ข้างในก็ผลิตยาค่ะ เชิญดูข้างในเลยค่ะ <laughs> มาข้างนี้เลยค่ะ อันนี้คือ ผงขัดหนาด้วยค่ะ ผลิตเองหมดเลยค่ะข้างนี้ก็ เป็น น้ำมันรากขัดมอนค่ะ ถูตรงที่ปวดแล้วก็นวดเบาๆค่ะ
แหมแปรรูปหลายอย่างจริงๆเลยนะครับเราไปดูวิธีการทำกันดีกว่า อ๋ออยู่ด้านหลังนี่เองทำอะไรกันอยู่จ๊ะเนี่ย
อันนี้กำลังใส่ ซอง ชากระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบปลูกเองค่ะ ก็ในกลุ่มนี่แหละปลูกกัน
แต่เอ๊ะแล้วนี่อะไรครับกองเต็มไปหมด
อันนี้คือมะตูมค่ะฝานแล้วเอามาเลี้ยง แล้วก็สิเข้าตู้พลังแสงละค่ะ
แหมดูทันสมัยไม่เบาใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ซะด้วยช่วยประหยัดพลังงานดีจังเลยนะครับอบออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองสรรพคุณนะเหรอเพียบไม่เชื่อถามแม่พรหมาดูส
เอามาต้ม
ิ
เนี่ยบำรุงธาตุแก้ท้องอืด แก้ร้อนใน
สรรพคุณดีๆของสมุนไพรอย่างนี้ทำให้ชาวบ้านที่นี่มีแปลงปลูกสมุนไพรเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปรับรองว่าไม่สดเสมอนะครับมาเยี่ยมชมก็จะได้ความรู้อีกต่างหาก
อันนี้เป็นสวนสมุนไพรอยู่หลังวัดเนี่ยค่ะมี ไม้3ประเภทคือไม้ยืนต้นแล้วก็ พืชสมุนไพรเป็นชนิดหัวประเภทหัวค่ะ นี่พวกขมิ้นชันแล้วก็อื้อทื่อ หลายอย่างค่ะ ไม้พื้นบ้าน
เวลาหมดซะแล้วแต่ที่วัดนี้ยังมีสมุนไพรอีกมากเรามาชมของดีกันศุกร์หน้านะครับรับรองว่าหายเมื่อยแน่นอน